พามาดูถังเชื่อมท่อแอร์ของช่างแอร์นะครับ ก็ตามกฎกระทรวงงานก่อสร้างเนาะเอ่อพวกถังแรงดัน ลักษณะนี้นะครับ ที่มีออกซิเจนร่วมกับ แอล พี จี อย่างเงี้ยต้องมีตัวกันย้อนนะครับมีตัวกันย้อนนะที่อันนี้ที่ถังออกซิเจน นะครับ อันนี้ก็เป็นกันย้อนที่ถังเชื้อเพลิงหรือถัง แอล พี จี นะครับ แล้วก็ต้องมีตัว regulator ก็คือตัวปรับแรงดันของถัง นะครับนะทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็คือตัว safety valve นะครับ safety valve ไอตัวนี้ เรียกว่า safety valve เนาะ ตัวนี้เห็นไหมครับที่มันจะมีรูๆเนี่ยมีประมาณสักสองสามรู รอบๆนี้นะครับ อันนี้เวลาเรากรณีที่เขาไปอัดแรงดันแล้ว pressure มันเกินนะครับพอ pressure เกินปุ๊บเนี่ยไอ้กลไกตรง safety valve เนี่ยมันก็จะทำงาน นะพอมันทำงานปุ๊บมันก็จะระบายนะครับ เป็นวาล์วระบายอะเนาะระบายแรงดันส่วนเกินออก ถ้าตัวนี้มันทำงานปกตินะครับ ถ้าตัวนี้มันทำงานปกติ นะอันนี้ก็เป็น แอล พี จี เห็นไหม นะ แอล พี จี ก็จะมี safety valve อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับมองเห็นไหม นะจะมีรูๆนะเอ่อเราไปสังเกตดู ที่บ้านเราก็ได้เนาะหรือว่าตามไซต์งานเราก็ได้ถัง แอล พี จี แอล พี จี ก็จะมีทั้งถังสีส้มอันนี้เป็นถังเล็กเนาะเป็นถังสีส้มนะแล้วก็ถังสีเขียวๆนะครับ ไปสังเกตดู safety valve ตรงนี้เอ่อประเด็นปัญหาที่มันระเบิดอะเนาะ นะครับ ที่ตามข่าวนะครับ ที่มันระเบิดอะนะ อันนี้ ก็เข้าใจว่า พอแรงดันมันเกินปุ๊บเนี่ยไอตัว safety valve ตัวเนี้ย ไม่ทำงาน นะครับ มันไม่ทำงานนะทำไมมันทำไมมันไม่ทำงานนะครับ มันก็อาจจะเป็นไปได้หลายสาเหตุนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนไป ซ่อมบำรุงหรือว่าแก้ไขอะไรเนี่ยนะกลไกภายในเนี่ย มันไม่เหมือนเดิม นะครับ ใครที่เคยผ่านอบรมมาเนาะจะรู้ว่าไอตัวภายใน safety valve เนี่ยมันจะมีเป็นแผ่น เป็นแผ่นกลมๆ ซึ่งมันเป็นผมก็ลืมไปแล้วนะว่ามันเรียกอะไรนะครับไอไอแผ่นกลมๆที่มันอยู่ตรงเนี้ยนะมันจะมีคุณสมบัติเมื่อแรงดันเกินนะครับ เมื่อแรงดันเกินเนี่ยไอแผ่นเนี้ยมันก็จะเขาเรียกอะไร มันก็จะแตกนะพอแตกเสร็จปุ๊บ ไอตัวเนี้ย มันก็สามารถที่จะระบาย แรงดันส่วนเกินออกมาได้ นะครับ แรงดันส่วนเกินออกมาได้ถามมาทีนี้ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าถังเนี่ย มันได้มาตรฐาน นะครับ ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ยก็ต้องสอบกลับไปยัง ผู้จำหน่ายหรือว่าผู้ที่ รับเติมแก๊สนะครับ ว่าบริษัทของเขาเนี่ยได้มาตรฐานไหม เขาทดสอบถัง แก๊สถังแรงดันต่างๆเนี่ยเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่านะครับรับรองด้วยอะไรมี certify ไหมโรงงานบรรจุอัดก๊าซได้มาตรฐานไหมแล้วก็ถังเนี่ยได้มีการทดสอบแรงดันนะ hydro test นะครับเป็นไปตามกฎหมายกำหนดหรือเปล่านะที่ต้องทดสอบที่ต้อง hydro กันทุกๆห้าปีนะครับนะอันนี้สิ่งเหล่านี้ถ้าถ้าบางแห่งเขาเข้มงวดจริงๆเขาก็จะตรวจสอบละเอียดนะครับอันนี้ก็ส่วนเรื่องของการใช้งานต่างๆอันนี้ก็เพื่อนๆก็คงจะรู้อยู่แล้วเนาะเราก็ตรวจสอบพวก สายแก๊สมันไม่ชำรุดหัวตัดมันไม่ชำรุด regulator ใช้ได้นะครับกระจกไม่แตกอะไรประมาณนี้เข็มกระดิก เนาะครับก็คงจะประมาณนี้เนาะส่วน point ที่ผมอยากจะมาฝากวันนี้ก็คือตัว safety valve ตัวนี้ นะครับตัว safety valve ตรงนี้ นะเพื่อนๆก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Google อ่าเว็บไซต์ YouTube เนาะ เนี่ยก็มีความรู้ให้เราได้สืบค้นค้นคว้ากันอยู่ตลอดสวัสดีครับ